ว่าแล้วน้อมถนอมไม้วางเสียนว่าแล้วน้อมถนอมไม้วางเสียนพร้อมปะเลียนเกตเก่าผู้มาเต่าแต่งถั่วให้น้วยเนียดน้อมจอมใส่เรื่องลวนละบอละบวนทวนวาสถาตนเพิ่งบุญบุญกวมกังเกิงกลางเก้ากระหอมมาน้อมนอบถึงตีดีสีสง่าคาเนายังอยู่ดีเย็นสุมตุมไทยบ้านสำลานล้วนเนิดเดินสาธุชนเก่งกืนซ้อซองทั่วแดนแดนเหนือใต้เฮาได้สนเพิงว่าบุญกังเกืองเรื่องลำสู่ประการตานเตือนตานยองยกสรรเสริญอยู่เจริญห่มเย็นบารมีแผ่กวงดังดวงแก้วเพิดแถวบนนภาดังดวงแก้วเพิดแถวบนนภาเจติยาธานีธานีมิ่งมังคันสีปะสาสีน้อยใหญ่